สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของสองตัวล่าง ยี่สิบห้า ชุดตรงนะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดูสองตัวล่าง ยี่สิบห้า ชุดตรงนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ อ่ะ มาดูตัวเด่นนะคะของสองตัวล่าง อันนี้แอดเทียบมาให้หลักสิบหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ เทียบตัวชนมาให้ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูของงวดแรกเนาะ สูตรนี้มันแอดจดมาหลายวันนะคะ แอดทำใส่เศษกระดาษก่อนแล้วแอดลืมแอดปรับสูตร แล้วมันหายนะคะ เดี๋ยวแอดขอเวลาก่อน ถ้างวดนี้มันเข้านะคะ เดี๋ยว งวดถัดไปแอดจะเอาสูตรนี้มาลงให้นะคะ อ่ะ มาดูตั้งแต่งวดแรกนะคะ สูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า สูตรที่สองได้สอง หนึ่ง สาม ห้า แปด นะคะ สูตรที่หนึ่งเข้าหลักสิบนะคะ คือเลขสอง ส่วนหลักหน่วยก็เลขสามเนาะ เข้าทั้งสิบทั้งหน่วยนะคะ ตัวชนนะคะ สองสูตรมันชนสอง สาม แปด มันก็ชนที่เลขสองกับเลขสามนะคะ อันนี้แอดเทียบตัวชนมาให้ด้วยนะคะ เห็นไหม หรือตัวมันเล็กไปเดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ อ่ะ มาดูงวดที่สองนะคะ สูตรแรกได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก นะคะ สูตรที่สองได้เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม หก สูตรที่หนึ่งเข้าเลขห้านะคะ หลักสิบเนาะ สูตรที่สอง เข้าเลขหนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งนี่มีทั้งสิบกับหน่วยนะคะ หนึ่ง ห้า ติดติดกันนะคะ ตัวชนได้เก้า หนึ่ง หก เข้าที่เลขหนึ่งนะคะ ออกสองตัวเนาะ ห้า หนึ่ง อ่ะ มาดูงวดที่สามนะคะ สูตรแรกได้สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สูตรที่สองได้หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะคะ สูตรแรกเข้าหลักสิบ เลขห้า สูตรที่สองเข้าหลักหน่วยที่เลขศูนย์ สูตรหนึ่งเนี่ย มาชอบมาสองตัวนะคะ มีทั้งห้าทั้งศูนย์เลย ชนกันที่หนึ่งห้าศูนย์ออก ห้าศูนย์นะคะ แอดขอวงนิดนึง อ่ะ มาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ สูตรแรกได้ห้าหกเจ็ดหนึ่งสอง สูตรที่สองได้ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ งวดนี้ออกห้าสี่นะคะ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขห้า สูตรที่สองมีทั้งห้ากับสี่นะคะ ชนกันที่ห้าเจ็ดหนึ่ง ได้เลขห้าตัวเดียวนะคะ งวดนี้ออกห้าสี่ อ่ะ มาดูงวดที่ ห้านะคะ งวดที่ห้า สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสองสามเจ็ดแปด สูตรที่สองได้สองสี่หกเก้า ชนกันที่เลขสองออกสามสองนะคะ สูตรแรกเข้าสองตัวเข้าที่เลขสองกับเลขสาม งวดนี้ชนตัวเดียวก็เข้าตัวเดียวนะคะ ออกสามสอง มาดูงวดที่หกนะคะ สูตรแรกได้หกเจ็ดแปดสองสาม สูตรที่สองได้เจ็ดเก้าหนึ่งหก ชนกันที่หกเจ็ดสามออกสามหกนะคะ สูตรแรกเข้าสองตัวนะคะ สูตรที่สองก็เข้าสองตัวนะคะ เข้าสามกับหกเนาะ ออกสามหกเป็นงวดที่หกนะคะ ชนกันที่หกเจ็ดสาม อ่ะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ ได้หกเจ็ดแปดสองสาม สูตรที่สองได้เก้าหนึ่งสามห้าแปดนะคะ ชนกันที่แปดกับสามนะคะ ออกแปดห้าเนาะ สูตรแรกเข้าหลักสิบนะคะ สูตรที่สองเข้าหลักหน่วย ออกแปดห้า ชนกันที่เลขแปด อ่ะ มาดูงวดที่แปดนะคะ งวดที่แปดได้ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดนะคะ สูตรที่สองได้สองสี่หกเก้า ออกศูนย์หกนะคะ สูตรแรกมาสองตัวนะคะ สูตรที่สองก็มาสองตัวเนาะ ชนกันที่ศูนย์สองหก เข้าที่เลขศูนย์กับเลขหกนะคะ ออกศูนย์หก อ่ะ มาดูงวดที่เก้า งวดที่เก้าตัวชนไม่มานะคะ แอดขอติ๊กเป็นสีเหลืองนะคะ แต่สูตรเข้านะ แต่ตัวชนไม่มา นี่แอดพยายามดึงให้มันแบบละเอียดมากที่สุดนะคะ ว่าเทียบตัวชนแล้วมาไหมอะไรเงี้ย หลักสิบหลักหน่วยนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่เก้านะคะ ได้แปดเก้าศูนย์สี่ห้า สูตรที่สองได้ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่นะคะ สูตรแรกเข้าที่เลขแปด สูตรที่สองเข้าที่เลขเจ็ด ตัวชนไม่มานะคะ งวดนี้หลุดตัวชน อ่ะ มาดูงวดที่สิบนะคะ สูตรแรกได้สอง สาม สี่ แปด เก้า สูตรที่สองได้ศูนย์ สอง สี่ หก เก้านะคะ ชนที่สอง สี่ เก้า ออกสอง ศูนย์ สูตรแรกมาตัวเดียว สูตรที่สองมาสองตัวนะคะ มาศูนย์กับสอง ก็เข้าที่เลขสองตัวเดียวเนาะ ตัวชน อ่ะ มาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ ชนกันที่เลขสี่ไม่มานะคะ งวดนี้สูตรแรกได้สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สูตรที่สองได้สอง สี่ หก แปด หนึ่งนะคะ สูตรแรกเข้าหลักสิบ เลขศูนย์ สูตรที่สองเข้าหลักหน่วย ตัวชนไม่มาอ่ะ แอดขอระบายเป็นสีเหลือง อ่ะ มาดูงวดที่สิบสองนะคะ สูตรแรกได้เจ็ด แปด เก้า สาม สี่นะคะ สูตรที่สองได้ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ชนกันที่เก้ากับหนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งมาเลขเก้า สูตรที่สองมาเก้ากับหนึ่งนะคะ ออกเก้าหนึ่งเนาะ เข้าที่เลขเก้านะคะ ตัวชนงวดนี้อ่ะ มาดูงวดที่สิบสามนะคะ สูตรแรกได้ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ดนะคะ สูตรที่สองได้หก แปด ศูนย์ สอง ห้านะคะ ชนกันที่ศูนย์ สอง หก งวดนี้ตัวชนมาสองตัวนะคะ มาที่สองกับหก สูตรหนึ่งหลักสิบก็มาสองตัวนะคะ สองกับหก สูตรที่สองก็มาสองตัวนะ หกกับสอง ออกสองหกเอามาดูงวดที่สิบสี่นะคะ งวดที่สิบสี่สูตรหนึ่ง สูตรแรกได้สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สูตรที่สองได้หก แปด ศูนย์ สอง ห้านะคะ ออกห้าศูนย์เนาะ งวดที่แล้วแอดสรุปแอดชนให้แอดเอาตัวเดียวนะคะศูนย์ห้าแอดไม่ได้กลับให้ด้วยเนาะแต่ ในชุดสรุปนะคะสรุปบนล่างแอดก็เน้นให้นะคะ เน้นที่เลขศูนย์เนาะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวแอดให้ดูนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแอดหาไม่เจอ อ๋อ อืมนี่นะคะชุดสรุปบนล่างเนาะ มันเข้าตัวนี้นะคะแอดเน้นแอดเน้นให้ที่เลขศูนย์แอดบอกว่าให้เน้นที่เลขศูนย์ แต่แอดไปเน้นศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้ามันออกห้าศูนย์นะคะ อ่ะเดี๋ยวย่อให้ดู อ่ะมางวดนี้นะคะ งวดที่สิบสี่ ชนกันที่ห้าหกศูนย์นะคะออกห้าศูนย์เนาะ อ่ะมาดูงวดที่สิบห้านะคะ สูตรแรกได้สามสี่ห้าเก้าศูนย์สูตรที่สองได้ศูนย์สองสี่หกเก้านะคะชนกันที่ สี่เก้าศูนย์นะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดจับคู่ให้นะคะ สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ เห็นไหม ก็จะเป็น สามศูนย์ สามสองขออภัย สามสอง ขออภัยนะคะมันต้องเป็นสี่ศูนย์เนาะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์ ต่อไปงวด สี่นะคะสี่ สาม สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สามสอง สามสอง สี่สอง ห้าสอง เก้าสอง แล้วก็ ศูนย์สอง ต่อไป สามสี่ สี่สี่ ห้าสี่ แล้วก็ เก้าสี่ ศูนย์สี่ ต่อไป สามหก สี่หก ห้าหก เก้าหก แล้วก็ ศูนย์หก สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า แล้วก็ เก้าเก้า แล้วก็ ศูนย์เก้า นะคะ เอาเราเริ่มจากตัวชนสามตัวก่อนนะคะ ชนที่ สี่ ศูนย์ แล้วก็เก้านะคะ มันก็จะมี ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ เก้าศูนย์ ตัวชนของตัวเด่นมันได้สามกับศูนย์ ก็จะเป็นสามศูนย์ สองสามสี่ สองสามสี่ห้าเจ็ด เราเน้นที่เลขศูนย์ แล้วก็เลขสาม ศูนย์ศูนย์ แต้มศูนย์ไม่มี อ่ะ ตัดทิ้ง เน้นที่สามกับศูนย์นะคะ ไม่งั้นมันจะเยอะ เพราะว่าตัวชนแอดได้สามกับศูนย์เนาะ ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ มันก็จะมี สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า สามเก้า สามหก สามสี่ แต้มเจ็ด ใช้ได้ สามสอง แต้มห้า หนึ่งสอง สามสี่ มันก็จะได้สิบสองชุดนะคะ มีศูนย์เก้าที่ตัวกลับเนาะ ติดคู่ดับ สามศูนย์ ติดดับ มีสามศูนย์กับ สามหกหกสาม ติดดับนะคะ ติดดับคู่ แต่ว่าแอดว่ามันก็เด่นเหมือนกัน แอดเลยไม่ตัดนะคะ เพราะว่ามันเด่นศูนย์กับสามเนาะ มันก็ทั้งหมดสิบสองชุดนะคะ ที่มาเพิ่มก็มี ศูนย์สอง กับ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ มีตัวกลับ เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า มีตัวกลับ อ่ะ แอดก็มีหน้าที่ทำ เนาะ เก็บไว้พิจารณานะคะ สองตัว ถ้าถามแอด แอดชอบตัวไหน แอดชอบ ศูนย์หกหกศูนย์ แล้วก็ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะคะ ถ้าลองอีกชุดหนึ่งก็ ศูนย์สองสองศูนย์ สามหกกับสามเก้าก็เด่นนะคะ สามศูนย์ก็เด่น แอดเลยไม่กล้าตัดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวย่อให้ดูนะคะ มันจะ อีกนิดนึง แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ